อ่ะ มาอีกสักคลิปหนึ่ง <coughs> คลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องการให้น้ำการ ฉีดยาโน่นนี่นั่นนะครับ จริงๆก็พูดด้วย ครอบคลุมแล้วล่ะนะครับ เนี่ย สักหน่อย คือข้าวโพดเนี่ยนะครับ มันยังไงเดียจะบอกว่า มันรายละเอียดมันเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ทำทำทำไปแล้วมันมันก็ไม่ได้มันก็ได้อย่างนั้นนะถูกไหม ทีนี้ ถ้าเราฉีดยาเก็บช้าไปนะครับฉีดยาเก็บช้าไปเราใช้โดรนใช่ไหม พอ ฉีดช้าช้ายังไงนะครับต้นข้าวโพดคุมดินไงครับพอฉีดยาลงไปมันไม่ถึงดินไงมันถึงแค่ใบ มันก็หญ้าไม่อยู่นะครับ หญ้าไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นหนูเยอะนะครับใส่ปุ๋ยไปข้าวโพดก็ไม่ได้กินนะครับ เพราะฉะนั้น นะ เอาให้ทันครับเอาให้ทันดูให้ละเอียด ผมก็อาจจะบอกไม่ละเอียดเท่าที่ควรหรอกนะครับ คือข้าวโพดเนี่ยมันมันมีระยะมีวันของมันข้าวโพดเป็นวันต่อวันนะครับเวลาในการทำงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจมันเอ้ยสักสามวันเดี๋ยวที่หน้าก่อนเรียบร้อยนะครับ เราต้องใส่ใจมันนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะทำตารางอีกทีนึงละกันนะครับ หน้านี้เป็นหน้าหนาวนะครับถ้าเกิดว่าเจอหนาวจะจัดก่อนสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ยนะให้ฉีดอีทาบ็อกแซมนะครับรวมไปกับยาหนอนฮอร์โมนเลยนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนยาส่วนอะไรผมก็อธิบายไปหลายๆคลิปอยู่แล้วนะแล้วก็เรื่องปุ๋ย เรื่องปุ๋ยเนี่ยสำคัญนะครับ คือเราจะปรุงแต่งให้มันยังไงเราจะทำกับข้าวให้ข้าวโพดได้กินให้มันอวบอ้วนยังไงนะครับ จะฉีดจะเสริมสร้างยังไงให้มันดีให้ผลผลิตมันดีนะครับให้มันเกินเกวียนให้มันถึงสองตันเลยสองตันก็ว่าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเออมัน มันจะถึงได้ยังไงมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ดูต้นข้าวโพดเออรองพื้นใส่เข้าไปแล้วมันเออมันขึ้นมามันงอกต้นมันแบต้นมันบานต้นมัน อวบไหมไม่ใช่ว่าต้นผอมสูงเหลืองไม่ เดือนนึงก็ยังไม่ไปไหนอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ใช่นะครับแสดงว่าเราใช้ รองพื้นผิดหรือดินเราเสียนะครับเราต้องบำรุงเราต้องรักษาแล้วอันนั้นอะโคม่าแล้วนะครับ พอต้นข้าวโพดอวบอ้วนได้เสร็จปุ๊บเราจะแต่งให้มันเป็นยังไงต่อนะครับใส่ยี่สิบเอ็ดใส่ยูเรียใส่สิบหกแปดแปดหรือใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้ข้าวโพดณดินที่ตรงนั้นของเรานะครับ ให้มันได้ดีหลักๆก็จะมียี่สิบเอ็ด สิบหก แปด แปดอินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับยูเรียแค่นี้เอง ปุ๋ยข้าวโพด ปริมาณสูตรการปรุงแต่งแล้วแต่ดินของท่านครับ สมมติว่าดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยใส่ยูเรียยากนะครับ พอยูเรียเข้าไปเข้าไปในดินเหนียวเนี่ยนะดินแห้งๆเนี่ยเรียบร้อยดินรัดตัวนะครับ พอดินรัดตัวดินแข็งรากข้าวโพดไม่ออกอะไรพวกนี้สังเกตดูครับ สังเกตดูเอาว่าดินมันเป็นแบบไหนนะดินทรายต้องใส่อินทรีย์เยอะๆนะเพราะว่าอินทรีย์วัตถุในดินทรายมันไม่มีนะครับดินร่วนปนทรายก็โอเคมันเหมาะสำหรับทำการทำข้าวโพด แล้วยิ่งทำมารอบสองรอบเนี่ยยิ่งมียาไอยิ่งมีปุ๋ยมีอะไรอินทรีย์วัตถุในนั้นเยอะ เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะถูกไหมเราก็ดูเอานะครับ การที่จะดูเอาได้ยังไงก็คือเวลาเราใส่ไปสองสามอาทิตย์อ่าสองสามวันเราก็มาดูเอานะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ ไม่งั้น ถ้าเราไม่รู้จักการสังเกตนะครับ ทำทำไปเรียบร้อยนะไม่ใช่ว่า ออกดอกเริ่มออกดอกบนใส่ปุ๋ยใส่ยูเรียอัดน้ำอัดใส่ปุ๋ย ใช่ครับมันเขียวมันโตมันมันยืดนะครับ แต่ต้นมันไม่อวบนะต้นมันได้แค่นั้นแล้วมันก็ยืดสูงแข่งฟ้าไปงั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงให้มันได้ตั้งแต่ทีแรกนะก่อนสามสิบวันก่อนสี่สิบห้าวันให้มันปุ๋ยให้มันถึงอยู่แล้วปุ๋ยให้มันถึงนะครับ ฮอร์โมนให้มันถึงน้ำให้ถึงรับรองครับห้าสิบวันให้น้ำอย่างเดียวแล้วจบนะครับยาให้ถึง หนอนเหนินนะครับ ฉีดให้มัน ประจำทุกอาทิตย์นะสี่รอบห้ารอบไม่เกินหกรอบหรอกนะครับมีก่อนก็บวกยาคุมเข้าไปก่อนหนึ่งเดือนเสร็จให้น้ำเสร็จล่อให้หญ้าขึ้นเสร็จนะหลังจากทำรุ่นหรือไม่ทำรุ่นก็ตาม ใส่อะไรครับฉีดยาคุมฆ่านะรอบต่อไปก็ใส่ยาหนอนฮอร์โมนจะไปอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็ เป็น มันเป็นแบบแผนอ่ะมันมีแบบแผนของมันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำไปเรื่อย มันมีอยู่แล้วนะครับมันมีแผนมันมีมันมีแบบมันมีรูปแบบของมันมีตารางนะครับว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้วันนี้ทำอย่างนี้นะครับถ้าเราพลาดนิดเดียวเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าเรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อยยังไงนะครับสมมุติว่าเราพรวนหญ้าไม่ทันนะครับ พอต้นข้าวโพด หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้น้ำเนี่ยมันจะแกนนะครับมันจะเหลืองผอมมันจะเหลืองซีดสูงไปแล้วนะครับแล้วก็กู้กลับยากถ้ายิ่งเป็นพันเจ็ดแปดเก้าแล้วนะ ถ้าพันที่กลับง่ายก็คือสามศูนย์สาม สามสามเก้าอะไรพวกนี้นะครับมันจะกลับง่ายหน่อยกลับง่ายหมายถึงว่ามันเหลืองแล้วมันจะกลับมาเขียวนะครับมันจะกลับมาฟื้น นะประมาณนั้นนะครับเคยลองมาก็ประมาณนี้แหละ ส่วนการให้น้ำแบบนี้ก็เรียกว่าน้ำราดนะครับราดไปเลยนะเหมาะสำหรับกับ น้ำไกลๆนะครับน้ำไกลๆงานมาเป็นกิโลอย่างนั้นนะ มันไม่สามารถดันน้ำหยดได้หรอกถ้าจะดันน้ำหยดต้องมีสระนะครับ น้ำพุ่งก็ตามยิ่งน้ำพุ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ มันดันไม่ได้ทำไมผมต้องใช้อย่างเงี้ย นะครับมันมีเหตุผลของมันในการให้น้ำแต่ละวิธีนะครับในนายังไงนะครับน้ำหยดน้ำพุ่งน้ำหยดสปริงเกอร์น้ำราดอะไรพวกเนี้ย เลือกเอานะครับแต่ละที่ของท่านมันเหมาะไม่สำเหมาะเหมาะสมสำหรับวิธีต่างกันนะครับ ก็เลือกใช้เอาเนาะใครสงสัยยังไงก็โทรสอบถามก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ